สวัสดีครับวันนี้อยู่ผม C1 นะครับวันนี้อยู่ในเกม Anime Punch Simulator นะครับผมมีอัปเดตนะครับวาเลนไทน์และสิ่งที่กำลังจะเข้ามา และความแตกต่างของสัตว์เลี้ยง ลับใน map ใหม่นะครับ Fairy Tail นะ ผมจะมาบอกให้อันนี้คือตู้อัปเดตแรกเลยนะครับผม อัปเดตแรกมีอันนี้นะ วาเลนไทน์อัปเดตมาแค่ไข่นะน่าจะแค่ไข่นะ ผมลองสุ่มไปแล้วตัวหนึ่งนะประมาณ80K ก็ 80,000 นะก็ดีสำหรับผู้เล่นใหม่เหมือนกันนะครับ ก็ดีเลยอ่ะดีสำหรับผู้เล่นใหม่อะครับ เห็นไหมผู้เล่นใหม่ก็ใช้กันนะดูดิใช้กันเต็มเลย แล้วก็ น่าจะมีตู้ นี้นะ น่าจะมาในอนาคต ตู้อะไรก็ไม่รู้ นะมาในอนาคตแน่ๆครับผมตู้นี้ น่าจะเป็นเรนโบว์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เตรียมตัวเลยนะเตรียมตัวหาสัตว์เลี้ยงกันเยอะๆเลยนะ อัปเดตหน้าเจอแน่ผมว่า นี่อัปเดตหน้าประตูนี้ก็น่าจะเปิดนะครับผม แล้วความแตกต่างของสัตว์เลี้ยง2ตัวนี้นะ ในตู้ลับนะสัตว์เลี้ยง2ตัวนี้มันต่างกันยังไง นี่ผมจะมาบอกนะครับผมใช้2ตัวนะผมใช้2อันนะเพราะอะไร ตัวนี้นะเพิ่ม 99 นะครับ99 เจมนะครับผม คูณเพชรนะเยอะมากครับผมแต่ถึงจะคลิกไม่เยอะก็เถอะ แต่อันนี้คลิกเยอะครับแต่เพชรน้อย ใช่ครับ ผมจะเลือกแบบเวลาตอนไหนที่ผมจะ rebirth หรืออะไรอะผมจะเปลี่ยนเป็นเซตนี้ แต่ผมยังทำไม่ครบนะผมเมื่อวานผมไม่ได้เล่นในแบบนี้เมื่อวานแต่ผมทำได้นะผมซื้อตัวนี้มาครบแล้วไง ผมเพิ่งซื้อแรงด้วย อ่ะอัปเดตนี้ก็ มีไข่ใหม่แค่นี้นะครับผมแล้วก็มีชายนี่ ตัวอันใหม่ที่น่าจะเข้ามานะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ทุกคนก็อย่าลืมเข้ามาเล่นเกมนี้นะครับเยอะๆนะครับผมและติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ เราเป็นไปได้ไกลกว่านี้ขอบคุณครับทุกคนสวัสดีครับ